รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะ ครบรอบวันสถาปนา แปดสิบ ปีใน วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งผมมี สอง โปรเจกต์ใหญ่ที่จะได้เชิญชวนทุกท่านติดตามและช่วยกันสนับสนุนก็คือ โครงการแรกคือโครงการจัดตั้งคณะแพทย์และสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตลอดจนการสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ แล้วก็คิดว่าจะเป็น S curve ที่สอง ของ มหาวิทยาลัยที่ต่อจาก curve แรกที่โดดเด่นด้านเกษตรและด้านอาหาร เราจะใช้ความโดดเด่นด้านเกษตรด้านอาหารด้านสิ่งแวดล้อมมาขยับขับเคลื่อน curve ที่สองผ่านวิทยาศาสตร์สุขภาพ โปรเจกต์ที่สองผมได้เปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนรู้จากการเรียนรู้ในห้องเรียน มาเป็นการเรียนรู้โดยใช้การสร้างผลิตภัณฑ์คุณภาพ การบริการคุณภาพเป็นฐาน และย้อนกลับไปสู่ภารกิจปกติไม่ว่าการเรียนการสอน การวิจัยบริการวิชาการ โดยเชื่อมโยงกับ การสร้างนวัตกรรมสร้างผลผลิตอย่างแท้จริง เรามี Marketplace ซึ่งเรียกว่า โครงการ K Universe และผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกท่านในการสร้างพลัง ทำให้ งานครบรอบ แปดสิบ ปีเป็นของจริงและของแท้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอให้ทุกท่านร่วมกันภาคภูมิใจและส่งเสริมสนับสนุนไปด้วยกันนะครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้ เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อมีป่าเราก็ต้องช่วยเหลือชุมชนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงให้มีอาชีพ มีรายได้นะคะ และนี่คืออีกหนึ่งภารกิจค่ะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้นำงานวิจัยต่างๆ มาช่วยเหลือชุมชน สวนป่าเกดน้อมเกล้าให้มีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เข้ามาสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยการส่งเสริมให้องค์ความรู้ ทั้งการปลูก การดูแลรักษาต้นไม้ พืชพันธุ์ เช่นพืชพิลังกาสา พืชขลู่ ซึ่งมีมากในละแวกนี้ แล้วก็นำมาทำเป็นน้ำพิลังกาสา ชาใบขลู่ เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีเอกลักษณ์ เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ
ครับสำหรับ สวนป่าเกดน้อมเกล้าก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเขารวมกลุ่มเป็นเครือข่ายกัน แล้วก็พยายามที่จะอนุรักษ์พื้นที่สวนเดิมแล้วก็มีการปลูกไม้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อนุรักษ์ต้นไม้ดั้งเดิมซึ่งในอดีตอ่ะมันเป็นต้นไม้ กึ่งกึ่งป่าชายเลน นะเพราะฉะนั้นก็จะมีไม้อย่างเช่นไม้แสม ไม้กงกลาง ไม้ลำพูลำแพนต่างๆเนี่ยมีด้วยในขณะเดียวกันก็มีไม้อย่างเช่นไม้เกตก็จะมีด้วยรวมทั้งไม้ขลู่นะครับซึ่งก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็พื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นต้นแบบไปดูหิ่งห้อยไปดูอะไรเพิ่มเติมด้วยผมคิดว่าก็เป็นการทำให้ประชาชนนะแล้วก็กลุ่มเครือข่ายของเกษตรกรได้ ได้รายได้ด้วยนะผมก็คิดว่าเป็นต้นแบบในการที่จะ ชักชวนให้ประชาชนรักพื้นที่นี้มากขึ้นหวงแหนพื้นที่เหล่านี้มากขึ้นผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็สามารถขายสินค้าให้กับ ประชาชนได้ผมคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และเป็นป่าที่เราประกาศได้เลยว่าเป็นป่าที่สำคัญเป็นป่าในเมืองระดับโลกนะจึงอยากจะเชิญชวนประชาชนคนไทยนะครับนิดเดียวนะฮะนั่งแค่ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจากกรุงเทพไปก็ถึงสามารถเดินทางได้ทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือข้ามฟากไป หรือจะนั่งรถไปทางสมุทรปราการพระประแดงก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรขึ้นทางด่วนนะครับนิดเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วแล้วก็วันเดียวก็กลับได้หรือจะไปนอนค้างแล้วกินข้าวบ้างแล้วก็ท่องเที่ยวบ้างประชาชนที่นั่นจะได้มีรายได้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการอนุรักษ์ ป่าคุ้งบางกระเจ้าให้เป็นปอดของ คนในประเทศไทยเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครเป็นปอดของคนสมุทรปราการและเป็นป่าที่สำคัญของโลกต่อไปเชิญชวนทุกท่านนะครับ
สำหรับในการพัฒนาชุมชนให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่สวนป่าเกดน้อมเกล้าตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะ ก็คือทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนโดยการระเบิดจากข้างในระเบิดจากข้างในคืออะไรคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่ององค์ความรู้ฐานเกี่ยวเรื่องการปลูกการฟื้นฟูทรัพยากรพื้นที่สีเขียวไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พืชพันธุ์หรือแม้แต่กระทั่งการต่อยอดในการใช้ประโยชน์เกี่ยวเรื่องต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆอย่างที่เป็นตัวอย่างอย่างเช่นชาใบคลูชาพิลังกาสาน้ำพิลังกาสาหรือว่าเมี่ยงคำหรือพืชสมุนไพรอื่นๆที่ใช้ในการบำบัดกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็ใช้ในการที่ผ่อนคลายเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนในการท่องเที่ยว
ช่วงหน้าจะพาไปทำความรู้จักกับพืชพิลังกษาและพืชขลู่กัน พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียว ดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณ ชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ในโอกาสที่ครบรอบวันสถาปนา แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นการจัดงานใหญ่ซึ่งจะครบในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็เหลืออีกไม่กี่เดือน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราใช้โลกดิจิทัลในการเฉลิมฉลอง แปดสิบ ปี ซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะมีอีก นอกจากนี้เรามีกิจกรรมอีกหลากหลาย เพื่อแสดงให้เห็นว่า แปดสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมไทยซึ่งผมเองก็มีนโยบายใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแพลตฟอร์มด้านการศึกษาเช่นโครงการ K-Universe นะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ของมหาวิทยาลัยเอาเอาสินค้าและบริการของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วย้อนกลับมาสู่บทเรียนการศึกษานั่นคือแพลตฟอร์มที่หนึ่งก็ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะเป็น Digital University ซึ่งหมายถึงมหาวิทยาลัยแห่ง โลกดิจิทัลนะครับซึ่งเราก็พัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อจะยกระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในระดับนานาชาติผมก็เลยอยากจะประกาศให้เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่เรารวบรวม เทคโนโลยีดิจิทัลที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมเกษตรกรหรือ เอส เอ็ม อี ที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนชาวไทยได้ใช้แพลตฟอร์มที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พัฒนาขึ้น
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเนี่ยเรามีองค์ความรู้ ในเรื่องของศาสตร์ทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีทางด้านสิ่งแวดล้อม มาช้านานนะครับ ทีนี้ในการพัฒนาในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับ องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยจะต้องยกระดับมาในระบบของดิจิทัลทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะทำให้การเข้าถึงของภาคประชาชนของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่า หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ย จะได้ใช้องค์ความรู้การเข้าถึงในแอปพลิเคชันที่จะนำไปใช้เหล่านี้ซึ่งก็เรียกว่ามีอยู่อย่าง มากมายนะครับ
มาร่วมภาคภูมิใจกับความเป็น แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยของคนไทยสู่ระดับโลกกันนะครับ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด และในช่วงนี้ค่ะมีพืชที่น่าสนใจจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน นั่นก็คือพืชคลูและพืชพิลังกาสาที่สวนป่าเกดน้อมเกล้าค่ะ คลูจัดเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขึ้นเป็นกอ ลำต้นและกิ่งก้านมีขนละเอียดปกคลุม ปลายใบมนขอบใบหยักแบบฟันเลื่อย โดยรอบมีขนขาวๆปกคลุม ใบมีกลิ่นหอมฉุน ใบเมื่อนำมาผึ่งให้แห้งจะมีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นน้ำผึ้ง
พันไม้ที่ขึ้นได้ดีในที่ดินเค็มเนี่ยฮะก็คือไอ้ต้นเนี้ยฮะต้นใบขลู่เนี่ยซึ่งมีประโยชน์มากนะครับในด้านเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับต้นใบขลู่นี่ที่ชาวบ้านนิยมกันก็คือไปทำใบชาเนื่องจากใบขลู่เนี่ยครับมันเป็นไม้ป่าชายเลนที่เวลามันเลี้ยงตัวมันเองเนี่ยมันจะมีเอาเกลือเข้ามาสะสมพวกแมกนีเซียมซัลเฟตพวกโซเดียมอะไรพวกนี้ฮะแล้วที่สำคัญคือแทนนินแทนนินตัวนี้ มันก็จะเป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารเกี่ยวกับ อะไรได้หลายอย่างแต่ขลู่นี่มีสรรพคุณก็คือ แก้โรคเบาหวานนะครับ แล้วก็ความดันโลหิตสูง นะครับชาวบ้านก็วิธีเอามันไปใช้ประโยชน์ทำก็คือเอาไปทำใบชานะครับเราจะเอาสองสามอันนี้เอายอดออกแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราเอาไปตากแห้งทำใบชาหรืออบก็ได้ครับแล้วก็ไปชงน้ำเหมือนชา นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ชาวบ้านก็เอาไปทำน้ำสมุนไพร นะครับที่ที่ผมบอกว่า สรรพคุณสำคัญที่สุดก็คือ เบาหวานกับความดันนะครับ
ในส่วนของสวนป่าเกดน้อมเกล้านี่ค่ะก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะจากเริ่มต้นที่เราเข้ามาร่วมโครงการเรื่องของการปลูกป่านะคะก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์นะคะก็พืชชนิดไหน เหมาะกับพื้นที่นะคะเราก็มาเลือก เมล็ดพันธุ์หรือชนิดของพันธุ์นะคะเพื่อว่าการปลูกลงไปในพื้นที่ที่มีความพิเศษนะคะเราต้องการความยั่งยืนเพราะฉะนั้น วิชาการหรือความรู้ต่างๆของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็นำมาปฏิบัติที่นี่ก็สิบกว่าปีผ่านไปนะคะเราก็จะเห็นป่าเห็นต้นไม้ที่มีความหลากหลายแล้วก็ คืนความเขียวคืนความเป็นปอดให้กับคนในชุมชนของเราได้ค่ะ อันนี้คือต้นพิลังกาสาค่ะนะคะก็ ที่เราใช้ประโยชน์จากชุมชนของเราได้ประโยชน์มากๆก็คือเรื่องของการทำเป็นพืชผักที่เป็นอาหารนะคะอย่างยอดอ่อนอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานสดได้นะคะเราทานคู่กับน้ำพริกต่างๆได้อร่อยมากๆเลยนะคะส่วนเม็ดพิลังกาสาเนี่ยค่ะเราก็เอามาทำ น้ำสกัดแบบเข้มข้นนะคะเป็นน้ำสมุนไพรแบบเป็นน้ำผลไม้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ จริงๆแล้วใบใบของ พิลังกาสานี่ค่ะนับจากใบที่สามไปถึงห้าเนี่ยเราสามารถเอามาทำคั่วเป็นชาได้นะคะแล้วก็เอามาย้อมผ้าก็ได้ด้วยค่ะพิลังกาสาเนี่ยค่ะมันเป็นพืชประจำถิ่นนะคะแล้วก็มันปลูกก็ง่ายตายก็ยากด้วยนะคะคือทนทุกระบบนิเวศของของบ้านเราของบ้านเรานี่มีมีระบบนิเวศแบบสามน้ำนะคะพิลังกาสาก็เกิดได้ดีนะคะแล้วทีนี้ ในพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้าทั้งหมดเนี่ยค่ะเรา รณรงค์และส่งเสริมให้ชาวบ้านนะคะปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะก็มีพิลังกาสาหนึ่งอีกหนึ่งอย่างในนั้นที่เราส่งเสริมให้ปลูกปลูกแล้วชาวบ้าน ไม่สามารถที่จะทานเองก็ไม่หมดนะคะไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาคิดค้นนำ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากของพิลังกาสาเนี่ยค่ะมาสร้างให้เป็นสินค้าของชุมชนนะคะอย่างเช่นใบเราก็เอามาทานคู่กับน้ำพริกต่างๆนะคะเม็ดเราไปทำไปทำน้ำดื่มแบบเข้มข้นนะคะแล้วก็เอามาคั่วเป็นชา ค่ะก็สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านชาวสวนในอีกช่องทางหนึ่งค่ะ องค์ความรู้ต่างๆนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่ส่งคณะอาจารย์เข้ามาอบรมแล้วก็ พัฒนาร่วมกันคิดค้นสูตรต่างๆแล้วก็พัฒนาให้เป็นสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นการ ออกแบบ โลโก้สินค้า สร้างบรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วก็นำไปสู่ขบวนการผลิตต่างๆ ให้ได้คุณภาพและมาตรฐานนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่เราผลิตออกไปให้กับชุมชนได้ดื่มได้รับประทานได้ใช้กันเนี่ยค่ะ มีคุณค่าแล้วก็มีมาตรฐานแน่นอนค่ะ อีกชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือต้นคลักค่ะ หรือต้นพังกาหัวสุมนะคะ คือเอ่อเป็นต้นไม้ที่ เหมาะกับพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีทั้งคลองมีทั้งริมตลิ่งท้องร่องเยอะนะคะ รากของต้นคลักนี่ค่ะสามารถยึด แนวตลิ่งได้ดีมากๆเลยนะคะทำให้ ป้องกันการกัดเซาะแนวตลิ่งได้นะคะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ในระบบนิเวศจริงๆ ในชุมชนของเรานี่ค่ะ เราก็ทำโครงการอนุรักษ์พันไม้ท้องถิ่น อีกหนึ่งอย่างที่ส่งเสริมให้เกิดอาชีพได้ก็คือการเพาะกล้าไม้นะคะ อันนี้เราก็เพาะเสร็จแล้ว ในอาวคุ้งหรือในคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยค่ะ ก็ จะมาสนับสนุนชุมชนซื้อกล้าไม้ไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวใน พื้นที่ของรัฐที่ยังต้องการเพิ่มขยาย พื้นที่สีเขียวออกไปค่ะ ประโยชน์ของลูกค้าสามารถรับประทานได้นะคะ ก็เราอาจจะมาทำเป็นอาหารคาวหวานได้นะคะ อย่างลูกคักฝักกำลังอ่อนค่ะ เราสามารถเอามาปอกเปลือก แล้วก็ทำเป็นแช่อิ่ม แล้วก็ถือเชื่อมนะคะ เอามาทานเป็นของว่างของหวานได้ค่ะ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำชาใบขลู่ของชุมชนสวนป่าเกดน้อมเกล้า พักสักครู่ค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
วันนี้นะครับงานขมิ้นชัน เอ็กโป สองพันสอง ของเราในวันนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำให้ทุกท่านเห็นว่าเราสนับสนุนผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะครับเราเลยเอานวัตกรรมงานวิจัยลงมาพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชสมุนไพรไทยซึ่งเป็น Product Champion เป็นนโยบายของภาครัฐนะครับซึ่งพืชสมุนไพรที่เป็น Product Champion มีอยู่สี่ชนิดนะครับมีขมิ้นชันมีไพล มีกระชายดำนะครับแล้วก็มีใบบัวบกครับพืชสมุนไพรไทยนะครับที่เป็น Product Champion ตัวที่หนึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือขมิ้นชันตัวนี้นะครับขมิ้นชันนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่ถือว่าเป็นราชาของสมุนไพรครับเพราะมีฤทธิ์นะฮะที่ครอบคลุมในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมนะครับวันนี้เราก็ทำให้ทุกท่านเห็นแล้วนะครับว่าเรายกระดับพืชสมุนไพรไทยโดยเฉพาะขมิ้นชันให้เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกได้นะครับนั่นหมายถึงเกษตรกรของไทยเราทุกคนนะครับก็จะมีระดับรายได้ที่สูงขึ้นจากการที่พืชสมุนไพรตัวนี้ได้รับความนิยมจากทั่วโลกครับผม
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีการผลิตชาใบครูที่ทั้งหอมละมุนและดีต่อสุขภาพ และที่นี่นะคะยังมีการเก็บและการคั่วที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ต้องไปติดตามพร้อมกันค่ะ
หลังจากที่เราปลูกต้นไม้ใหญ่เจริญเติบโตไปแล้วนะคะเรายังมีพื้นที่ล่างนะคะของพื้นที่ยังเหลืออยู่นะคะใบขลู่อีกชนิดหนึ่งค่ะที่สามารถเกิดในร่มเงานะคะแล้วก็ ชุมชนเราสามารถที่จะนำมาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเรานำมา เก็บมาผึ่งแดดสัก สองสาม วันนะคะแล้วก็มาคั่วต่ออีกนิดนึงให้มีความหอมมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เอามาชงเป็นชาดื่มนะคะดับกระหายคลายร้อนช่วงบ่ายๆนะคะหรือแม้แต่คนที่มีปัญหาเรื่องของเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะเราสามารถที่จะทานชาใบขลู่เพื่อที่จะลดความดันได้มันมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้ก็คือเป็นชาอีกหนึ่งตัวนะคะที่เราอยากจะแนะนำให้กับคนในคุ้งหรือคนภายนอกค่ะได้รู้จักกันแนะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นทีนี้เราก็จะจะคั่วโดย โยงๆให้กับสัมผัสอากาศนะคะ จะฟังเสียงใบชาได้นะคะถ้าชาแห้งได้ที่นะคะเขาก็จะเสียงแบบเบากว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเราจับอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าเขาคายความความชื้นออกมาแล้วมือเราจะสัมผัสได้ค่ะว่าเราใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเอามือลงไปสัมผัสชาได้ ชาใบขู่นะคะ ทางชุมชนของเรานิยมทานช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะว่า ช่วงบ่ายถ้ารู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียนะคะ หิวโหยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะชงชานี้เพราะดับกระหายคลายร้อนได้ แล้วก็ที่สรรพคุณจริงๆแล้วนะคะ แก้เบาหวานความดันได้ด้วยค่ะ ซึ่งสรรพคุณจริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเด่นจริงๆก็คือเรื่องของการลดความดันในเลือดค่ะนะคะ เราสามารถทานคู่กับขนมไทยได้บ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สร้างรายได้นั่นก็คือวิธีการนวดเท้าเพื่อสุขภาพ เป็นการนำสมุนไพรที่ปลูกในชุมชนมาใช้ร่วมกับน้ำมันนวด จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผสมผสานกับการนวดแผนไทยโบราณ นวดผ่อนคลายสำหรับคนที่จะมาใช้บริการต้องโทรจองคิวกันล่วงหน้าเลยล่ะค่ะ
สำหรับอาจารย์แจ็คเองในฐานะที่เป็น ผู้อำนวยการหน่วยเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านป่าในเมือง ภาควิชาวนวัฒนวิทยา คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บทบาทหน้าที่ของคณะวนศาสตร์ ในการร่วมมือผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนพื้นที่ตรงนี้ก็คือใช้ฐานความรู้ศาสตร์ทางด้านการพัฒนาด้านป่าในเมือง ในการทั้งปลูกฟื้นฟูอนุรักษ์ แล้วก็พัฒนาพื้นที่สีเขียวควบคู่กับการที่ใช้ฐานทรัพยากรพื้นที่สีเขียวนั้น ก่อให้เกิดการต่อยอดแล้วก็พัฒนาชุมชน พัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาสังคม รวมถึงพัฒนาและอนุรักษ์เกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานใดที่สนใจเกี่ยวเรื่องการพัฒนาการฟื้นฟูป่าในเมือง หรือว่าการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองพื้นที่อื่นๆในเทศบาลอื่นๆหรือเมืองอื่นๆในประเทศไทย ทางคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการพัฒนาป่าในเมือง ยินดีที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดการสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองแห่งอื่นๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
การอาศัยอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า เมื่อมีป่าแล้วก็ต้องทำให้ชุมชนได้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม นั่นจะถือเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ และช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมถึงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ และตอนนี้ท่านสามารถรับชมแบบสดๆ ได้ทางเพจ Facebook ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า แห่งนี้ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ